สวัสดีครับ Easy Insure by เฮียยุทธครับ วันนี้เรามาต่อกันใน episode ที่ หก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อค่า Excess กับค่า Deduct นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ค่า Excess ก็คือว่า เอ่อถูกระบุโดยจากบริษัทประกัน ส่วนค่า Deduct เนี่ยมันเป็นการตกลงกันระหว่างประกันกับผู้เอาประกัน พูดไปแล้วคุณจะดูเหมือนงงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ฟังดีกว่า ค่า Excess หมายความว่าในกรณีที่คุณมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ แล้วประกันชั้นหนึ่งเนี่ยพอเกิดคุณเกิดไป ได้เกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเสียคือคุณต้องเสียค่า Excess ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนค่า Deduct ค่า Deduct เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณกับบริษัทประกันตกลงกันว่า คุณอยากจะต้องการเสียค่า Deductible ตั้งแต่ สองพัน จนถึง ห้าพัน บาท ทำมาเพื่อลดค่าเบี้ยประกันของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าประกันมูลค่าประกันของคุณมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่แต่ผมบอกว่าผมไม่อยากจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมอยากจะจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ได้ไหม ได้นะครับ ประกันก็ให้คุณติดค่า Deductible ไว้ สามพัน บาท หมายความว่าไง ในกรณีที่คุณทำประกันไปแล้วในระหว่างปีนะครับ ถ้าเกิดคุณไปขับรถชนคน หรือชนเกิดอุบัติเหตุแล้วกัน ดังนั้นคุณจะต้องเสียค่า deduct ครั้งละ สามพัน บาทนะครับ ครั้งละ สามพัน บาท เพราะคุณไประบุไว้ระหว่างคุณตกลงกับเขาไว้แล้วเห็นไหมครับ ความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างค่า Excess กับค่า deduct ก็คือว่าค่า Excess ก็คือถูกระบุจากบริษัทประกันในกรณีที่คุณทำประกันการประกันชั้นหนึ่งไว้โดยที่ไม่มีคู่กรณีเนี่ย คุณจะต้องเสียค่า Excess ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือประกันประเภท สองพัน สามพัน ก็อาจจะมีค่า Excess ครั้งละ สองพัน บาทก็ได้นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า กรมธรรม์ฉบับนั้นๆเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีทริคให้คุณอีกทริคหนึ่ง ต่อให้เป็นค่า Excess หรือค่า Deduct ก็แต่ สมมุติเลยนะครับ สมมุติเหตุการณ์จริงว่าตอนนี้คุณมีทำประกันชั้นหนึ่ง ค่า Excess ที่บอกว่าไม่มีคู่กรณี แล้วคุณจะต้องเสียค่า Excess ครั้งละ หนึ่งพัน บาท คุณเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า ในกรณีที่คุณทำทำประกันชั้นหนึ่งมาสองหรือสามปีแล้ว รถคุณใช้งานไปเรื่อยๆ ก็จะมีรอยขีดข่วน รอบคัน ทุกคนทุกคนก็รักรถ พอประกันเคลมประกันก็ไม่ได้ประกัน อุบัติเหตุก็ไม่เคยเกิดขึ้น ทุกคนอยากจะเคลมรอบคัน แล้วเวลาเคลมรอบคันแล้วผมอธิบายไปแล้วบอกว่าเอ้ยคุณเสียค่า Excess แค่ หนึ่งพัน บาท ทำไมฉันไม่จ่าย หนึ่งพัน บาท แล้วฉันอยากจะเคลมรอบคันทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์เดียวกันที่รถคุณจะเกิดเหตุทั้งคัน แล้วคุณจะต้องเสียค่า Excess แค่ หนึ่งพัน บาท แล้วคุณต้องการเคลมสีรอบคัน อันนี้ไม่มีจริงนะครับ ถ้าคุณจะต้องการเคลมสีหรือทำสีรอบคันเนี่ย ส่วนใหญ่ทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่คุณอาจจะต้องเสียค่า Excess ตั้งแต่ แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ส่วนในกรณีค่า Excess เนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอก แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น หรือ หมื่นสองพัน เนี่ยมันเป็นมาตรฐานแล้วตอนนี้ แต่ในกรณีที่คุณทำประกันมาเป็นประวัติดีมาต่อเนื่องมา สาม สี่ ห้า ปีแล้วเนี่ยคุณไม่เคยเคลมเลยเนี่ยอาจจะลดได้นะครับ อันนี้ประกันที่ผมเคยพูดเสมอว่ามันมันเป็นการทำประกันต่างกรรมต่างวาระ หมายความว่าคุณอาจจะทำบริษัท A แล้วมีประสบการณ์แบบนี้ ไม่สามารถใช้ประสบการณ์นี้มาใช้กับบริษัทประกัน B ใน ปีถัดๆไป หรือเพื่อนคุณบอกอย่างหนึ่งบอกว่าผมบอกอย่างหนึ่งบอกว่าเนี่ยคุณจะเสีย Excess แปดพัน จนถึง หมื่นหนึ่ง แต่เอ้ยไม่จริงนี่ ฉันไปทำมาแล้ว ฉันอาจจะโดน Excess แค่ประมาณ สี่พัน หรือ หกพัน บาทเอง อันนี้มันขึ้นอยู่กับวาระ มันขึ้นอยู่กับพนักงานเคลม มันขึ้นอยู่กับบริษัทประกันที่คุณทำด้วย แล้วมันขึ้นอยู่กับการต่อรองของโบรกเกอร์ประกันภัย มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ คุณถึงจะสามารถเคลมสีรอบคันได้ถ้าคุณต้องการ อันนี้ผมฝากไว้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามีรายละเอียดหรือข้อข้องใจไม่เข้าใจเกี่ยวกับระหว่างค่า Excess กับค่า Deduct โทรมาปรึกษาเราได้นะครับ Easy Insure ครับ ดูแลด้วยใจประกันภัยง่ายนิดเดียวครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้าพัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ